สวัสดีครับเจ้านาง
เจ้า
วันนี้มีคำถามจะมาถามครับ
ว่า
เราจำเป็นจะต้องใส่เครื่องประดับไหมครับ ใส่ใส่แล้วช่วยเรื่องอะไรครับเครื่องประดับเนี่ย ช่วยเรียกเงินเรียกทองจริงไหม
งาม งามก่อนเลยอันดับแรกนะเจ้า ถ้าเราใส่เครื่องประดับใส่แหวนใส่ทองหยองพวกเนี้ย อันดับแรกเลยคืองามก่อนเจ้า แล้วก็ที่สำคัญเลย มันทำให้เราดูมีเสน่ห์ ดูมีราคา ดูมีเครดิต สมมุติง่ายๆเลยนะ ถ้าสมมติตั๋วไปงานแต่ง ตั๋วไปกินข้าวก็ว่าตั๋วไปเดินอะถ้าตั๋วตั๋วเปล่าเล่าเปลือย ตั๋วบ่มีอะไรอย่างใส่ไปเลยอะถึงหน้าตั๋วจะงาม ตั๋วก็ดูบ่ได้บ่ได้ แต่ถ้าเมื่อใดตั๋วใส่แหวนใส่ตุ้มหูอย่างที่อาจารย์ใส่อยู่มาเดียวเนี้ยไผบ่มองพ่องบอกเฮ้อ ถ้าอยากให้คนมองอยากมีเสน่ห์อยากมีโหงวเฮ้งดี คนงามต้องแต่งนะเจ้า แต่งไปเลยเจ้าเหมือนอาจารย์มาเดียวเนี่ย อันนี้ชุดอยู่บ้านนะเจ้า ชุดอยู่บ้านอ่านหนังสือบดายบดายน่ะเนี่ย